เฮ้ยคุณหารเว้ยมาครับ มาขึ้นเลยมาขึ้นเลย ลอยเขาทิ่มลงมา อืมบิวสุดๆบิวสุดๆดันครับ ดันครับ เม็ดไป เม็ดขึ้นไปครับ ค้นขึ้นไป จ่อไว้จ่อไว้ เอาผิวผิวสักนิดนึงแล้วกันนะผิว อ่ะกินกินโคนนะอ่ะเดมาดิกินมาฉันกินโคน เฮ้ยให้กินโคนว่ะเอาว่ะ กินดิกินดิ กินครับ เขากินเบี้ยริมเราได้อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม แต่มันก็เท่านั้นแหละ ดันครับ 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 อ้อมครับผมอ้อมครับ ไปครับ <laughs> ดันตัวนั้นจริงๆด้วยเว้ย กินกินไปเลยอยากกินกินไปเลยครับ ไม่กิน ทำไมไม่ยอมกินล่ะ ทับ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  มาครับ อ่ะถอยสักนิดนึงแล้วกัน เร็วไม่กินเหรอ โอ้ไปดันตัวนั้น อืม มาครับผม อ้อมบนใหญ่เลยคราวนี้ อืมไม่ให้กินแล้ว กินเข้าไป อืมอยากกินมากินตรงนี้ แน่ ผูกเม็ด กินแล้วเห็นไหม เตรียมทะลวงครับผม มากระจาย มาต้องตายแล้วล่ะหนึ่งตัว เสร็จแน่นอนบอกเลย ค่ายแตกนะครับค่ายแตก อืมเวลาตัวนั้นกินลุกก่อนครับใจเย็น กินเลยครับเปรี้ยวครับ อ้าวไม่ยอมกินไปครับไม่กินก็ขึ้น เอามาอุดก่อน อืม มาครับคุณทหารอีกรอบหนึ่ง เบี้ยลิมครับผมวิชาเบี้ยลิม เบี้ยลิมเข้าไป เบี้ยลิมเข้าไปอีกทีหนึ่ง ลอยเขาทิ่มลงมาครับผม <laughs> คุบเหยื่อตลอด ไปครับ แน่ กินมาสิครับกินมาสิครับอยากกินกินมาเร็ว กินเข้าไป ดันครับ ดันครับผม ไปครับโคน แน่ ตะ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  มามาครับ พิวแล้ว นะจ่อไปครับ แน่ไม่กินเบี้ยแล้วเว้ย อ่ะให้กินเลยแล้วกันอยากกินมากินตรงนี้ อยากกินมากินตรงนี้ครับ ไปโคนไป แน่กินมาเว้ย แป๊บนึงนะ โยกหนีครับผม ทีมแล้ว อืมกินเว้ย กินเข้าไป โอ้ไม่กินเว้ย หนีนี่นา แป๊บนะท่านผู้ชม อ่ะดันขึ้นไปครับ ไอ้ยา แป๊บนะตัวอะไรเราหายตัวเราจะตายวะเนี่ย เบี้ยเราหาย กินชึบ ลุกชึบ อืม ไม่ดีเว้ย เราจะโดนสองอ่ะสิ อ่ะลองดูดิใจถึงเปล่าใจถึงก็กินสองมันเลย เฮ้ยแม่ง อ๋อฮะมันคือกับดักนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ถูกหรือเปล่า มัม อืม ได้ดูปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ไม่ได้วะท่านผู้ชมผมเล่นเล่นสูตรไม่ได้ เพราะว่ามาเขาโดดลงมาอุดได้ อุดตัดจังหวะตอนแรกผมกะจะเอามากินเบี้ยไงครับแล้วก็ลุกอย่างเงี้ย ประมาณนั้นอืม จะไม่ทันเขาอุดจังเขาอุดได้ก่อน อ่ะผมมาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเอาวะเม็ดมาเว้ย เม็ดมาทำไม กินชึบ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  อืม อ้อมสักนิดหนึ่งดีไหม อ่ะอ้อมนิดหนึ่งครับ เอาเปล่าเพ่ลุกเปล่า นั่นแน่กูว่าแล้วว่าต้องโดนตรงนั้นโดนแยงจริงด้วยเว้ย แป๊บนึงนะทำอะไรได้ไหมเนี่ย กินชึบกินชึบ โอ้ยต้องยอมเสียเรือว่ะอ่ะมากินครับ เขาน่าจะลุกก่อนนะผมเดา ลุกก่อนกินครับผม ไปครับพิวครับ เฮ้ย โน่ กินครับ อืม จะมากินเบี้ยเราเว้ย ไปละโคน เตรียมบู้ โอ้โอ อ่ะสักนิดหนึ่งเดสักนิดหนึ่ง สักนิดหนึ่งแล้วกัน ผมจะลุกกินเรือเขาท่านผู้ชม นั่นแน่ อ่ะลุกเข้าไปหนึ่งทีครับ ตายแน่ หนีผิดทางโดนลุกกินเรือนะท่านผู้ชมบอกเลย ต้องหนีถูกด้วยจ้ะ อ่ะอีกสักหนึ่งทีครับผม ตายไหมวะ ตาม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  โหแม่งท่ายากเว้ย <laughs> ลุกหนึ่งที หนีไปตอนนั้น ไม่ชน อืม อ่ะกินเรือสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาว่ะ หนีไปตานั้นให้กินเรือเลยเว้ยเฮ้ย สุดยอด กินดีครับ เอ้าไม่กิน ไม่ยอมกินม้า ลุกเข้าไปครับ กินเข้าไป เตรียมตบเรือ อ่ะหนีเข้าไปครับ ทำอะไรไปกินเบี้ยตัวนั้นน่ะ ลุกหนึ่งที อ่ะจ่อหน้าคุณครับ ให้ตกใจเล่น เดี๋ยวเลยครับรีบหนี รีบหนีซะดีๆ อืมไม่หนีเว้ย อืม กินเบียร์ ถอดครับค่อยๆตอด กินเบี้ยวไป อ่าหนีเว้ยเฮ้ย กินโคน หนีไปตานั่น ฉันจะกินเบี้ยลุกเข้าไปครับ อัดรูสักนิดหนึ่งนะครับอัดรูหน่อย กินเบียร์ ลุกอีกลุกอีกชุดเดียวครับแพ้ท่านผู้ชม ลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับลีลาจริงๆ